ความซีดยังไม่จบนะครับ ตัวชิ้นนี้นะครับเป็นฝาครอบเครื่องด้านข้างนะครับ อันนี้โอ้โหนี่ซีดหนักเลยนะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ สี Monkey รุ่นนี้นะครับที่เป็นรุ่น MV เนี่ยลักษณะสีจะค่อนข้างแห้งเร็วนะครับ แล้วก็สามารถที่จะพ่นชิ้นงานพลาสติกนะครับได้อย่างสบายเลยนะครับ
โดยที่สีสเปรย์ตัวนี้นะครับเหมาะมากๆนะครับสำหรับการที่จะเอามาซ่อมพลาสติกนะครับคอนโซลรถยนต์ หรือว่าเป็นเบาะหนัง PU นะครับเพราะว่าคุณสมบัติของเขาเนี่ยสามารถยึดเกาะกับวัสดุต่างๆ ได้เป็นอย่างดีนะครับด้วยคุณสมบัติพิเศษอันนี้นะครับที่มีในสีสเปรย์จาก Monkey เท่านั้นนะครับที่สามารถทำแบบนี้ได้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับมีชิ้นงานพลาสติกหรือว่าหนัง PU นะครับที่ต้องการที่จะซ่อมแซมมันนะครับสีมันซีดมันจางไปแล้วนะครับก็สามารถใช้สี Monkey เนี่ยพ่นลงไปได้เลยนะครับนี่ก็เป็นชิ้นงานนะครับที่พ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะครับจำนวนการพ่นในแต่ละรอบหรือว่าแต่ละชิ้นงานนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของตัวลูกค้า หรือว่าเพื่อนๆทุกๆ คนได้เลยนะครับคุณอาจจะพ่น 3 รอบหรือ 4 รอบก็ได้นะครับแต่ว่าต้องระมัดระวังนะครับไม่ให้พ่นจนเยิ้มจนเกินไปนะครับหรือว่าการพ่นไปแล้วมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับอันนี้เราก็สามารถขัดออกได้แล้วก็พ่นลงไปใหม่ครับเพื่อนๆลองไปชมภาพก่อนแล้วก็หลังการพ่นสีจาก Monkey ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ไม่ต้องพูดอะไรกันแล้วครับ
สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหานะครับว่าเอ๊ะมันจะมีสีสเปรย์ตัวไหนในโลกนะครับที่สามารถพ่นเบาะหนัง PU ได้นะครับพ่นคอนโซลพลาสติกได้พ่นชิ้นส่วนอะไหล่ของมอเตอร์ไซค์นะครับหรือแม้กระทั่งชิ้นส่วนอะไรก็ตามนะครับที่เพื่อนๆต้องการที่จะไปพ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังพลาสติกนะครับเหล็กไม้เนี่ยสามารถพ่นได้หมดเลยนะครับเพราะว่าสีสเปรย์จาก Monkey ตัวนี้นะครับรุ่น MV เนี่ยฮะเขาจะมีคุณสมบัติในการยึดเกาะกับชิ้นงานยึดเกาะกับวัสดุนะครับที่หลากหลายวัสดุมากๆเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการสั่งซื้อนะครับ กดที่ตะกร้าสีเหลืองตรงนี้ได้เลยนะครับ